สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูปลาธรรมชาติของสระน้ำพ่อเปลือง ไปชมพร้อมกันเลยครับ สระน้ำที่เห็นอยู่นี้มีปลาธรรมชาติมากมายไก่กองเลย ทั้งปลาช่อน ปลาดุก ปลาขาว ปลาหมอ ปลาไหล
โอ้ยเจ๊บ่ทำบ้านสูบบ้านนี้ ไปห้วยโนสเน่หนู
แต่นังนี้ก็
เออ
เรียนตัดเรียนซียกขึ้นมา
ไป นี่หนู บะตะติงมันเจมอยคอยต่างถวยหนู
เอ้ บามទៅយកត្រីមកទៀមវាវារៀនទេត្រី
อืม บะตะลงทุนเจริญยางไหมนะ เมนแต่สระมวยរួច
មួយនេះអញ្ចឹង
បាទ
គាត់នឹងទៀមស៊ូអាត្រីធម្មជាតិបានទេ
វាแข็งแรงพอไหมนะ
แข็งแรง
อืม
យ៉ាងទៅលើ ទីអុយការធ្វើទីទៅត្រីធម្មជាតិ
อืม แต่เนี่ยไตรเจริญเมนไห
គាត់
อืม
យាយដល់យាយ
อืม แต่
ឡើងល្អណាត្រីណាមិនមែនធម្មតា
បាទ
ទឹកពូផង
อืม
การทำนาสมัยนี้ ทำแต่นาอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต้องมีแหล่งอาหารอย่างอื่น
แต่หนึ่งจีพ่อง
สำรองไว้ การขุดสระเลี้ยงปลาเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
แต่หนึ่งจีพ่องบ่
ของเกษตรกร นอกจากมีน้ำแล้วยังได้อาหารสำรองนะครับ
อ๋อ
ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ หมูมีราคาแพงมาก การขุดสระเลี้ยงปลาไว้แม้ว่าเราไม่ได้ไปซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยง
ปลาดุก
พอถึงหน้าฝน ปลาเขาก็จะมาเองโดยธรรมชาติ เราไม่ต้องสูบน้ำออก ปล่อยปลาเอาไว้ แล้วค่อยจับกิน เท่าที่จำเป็น สำหรับครอบครัว แค่นี้ แหล่งอาหารของเราก็อุดมสมบูรณ์แล้ว
แม่ไหน
แหล่งน้ำมีความจำเป็นสำหรับเกษตรกรยุคปัจจุบัน ทุกคนจะต้องมีแหล่งน้ำมีสระน้ำเป็นของตนเอง วันนี้ผมขอลาพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ
បាទ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ
វា ផងងូត ផងមែន <laughs> ផគ្រប់ យ៉ាង។
สวัสดีครับ